สวัสดีด้วยนะคะสวัสดีกับทุกๆน้องทุกๆคนเลยนะคะวันนี้นะคะแคน YAGUZA E-SPORT นะคะเรามาจัดนะคะกระชับมิตรอีกแล้วนะคะเปิดห้องให้น้องๆได้ stream กันนะคะแล้วก็ได้เล่นกันนะคะเปิดคู่นะคะทั้งหมดเนี่ยไปใครจะได้ Booyah เลยเราไปดูกันนะคะวันนี้นะคะตัวแทนแคนมีเยอะมากเลยนะคะที่ประเทศไทยนะคะฝนตกหนักมากเลยสัญญาณอาจจะตุกๆหายๆมั่งนะคะทักทายไปทั้งหมด 24 คนในเกมนี้เลยนะคะ เชอะเชอะเชอะ ว่าได้มีนมคือใครคือเขา ทักทายไปกับลูกแคนด้วยนะคะวันนี้อย่าให้ใครยำนะจ๊ะลูก แม่ลงทุนเปิดห้องให้เล่นแล้วนะอย่าให้เขายำเรานะ ยังไงยังไงก็แพ้เขา วันนี้อาจจะมีเสียงเล็ดลอดนิดนึงนะคะน้องปันปันอยู่ด้วยคงวุ่นวายกันน่าดูเลยนะคะ
หนูมีมาม่า หนูมีมาม่าด้วย
ทักทายไปกับปองแป้งด้วยนะคะ
ที่มาม่า
ปอมแปมนะคะปอมแปมโทษทีชื่อปอมแปมนะคะ ทักทายไปกับน้องปื้มด้วยนะคะ ทักทายไปกับเพชรซ่า YG เพชรซ่านะคะวันนี้จะเป็นนักแข่งนะคะสำหรับ YG เพชรซ่าวันนี้นะคะจะวันนี้ไม่ได้เป็นนักแข่งวันนี้เจออุบัติเหตุนิดนึงนะคะเจ็บตาเลยได้สละสิทธิ์ให้น้องคนอื่นได้ไปแข่งแทนกระชับมิตร12แคนนะคะ ทักทายไปกับน้องเจด้วยนะไอ้นะน้องเจจัดแล้ว จัดแล้วไงเป็นไงอ่ะเป็นไงอยู่ที่พีทอ่ะเป็นไงคะเป็นไงจัดไปสองอ่ะ ทักทายไปแสนดีด้วยนะคะแสนดีอยู่ที่ไหนหอดมกาวอ้อหอนาฬิกาว้าวไม่ใช่หอดูดาว สวัสดีไปกับท่านเจิดด้วยนะคะท่าน สวัสดีไปกับนายสุกนี่นะแข่งเราอีกคนนึงนะคะวันนี้จะลงกระชับมิตร12 แคนนะคะวันนี้นะคะก็ดูว่าคุณสุขเขาจะพาทีม YAGUZA E-SPORT ไปถึงเส้นชัยหรือเปล่า ต้องไปดูนะ ทักทายไปกับ X1 ด้วยนะคะ สวัสดีไปกับ CRT CR7 ด้วยนะคะสสสนะคะสวัสดีไปกับ ชนกนางจิมด้วยนะคะ สวัสดีไปกับน้องเกมนะ ทักทายไปกับคุณกรณ์นะคุณกรณ์อ้าววันนี้คุณกรณ์มาเล่นกับเราได้ด้วยนะคะ ทักทายไปกับอีกคนนึงนะคะนี่เลยนะคะ ว่าที่ไม่ใช่ว่าที่สิเนาะไม่ใช่ว่าที่นะ เป็นผู้รักษาการแคนนะคะของทีม YAGUZA E-SPORT นี่ก็คือหนึ่งนักแข่งนะคะเหมือนกันนะแต่วันนี้ไม่ได้ลงนะคะให้น้องๆลงไปนะคะวันนี้เขาคงจะไม่ได้ลงแต่ก็ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่ไปเชียร์นะคะ สวัสดีไปกับบุญเหลิมด้วยนะนี่ก็นักแข่งอีกคนนึงนะคะ วันนี้บุญเหลิมมาในตรีมนะคะผู้หญิงนะคะ คาบอยนะคะเล่นคู่กับคุณสุขนะนักแข่งเหมือนกันนะเดี๋ยวเราจะมาดูว่านักแข่งเราจะอยู่รอดถึงคนสุดท้ายมีโบย่าหรือเปล่านะ วันนี้ถามว่าทำไมพี่ไว้เสียงแปลกๆฝนตกนะฮะฝนตกแล้วก็หนาวก็เสียงออกจมูกนิดนึงนะเหมือนจะเป็นหวัดนะคะเป็นโรคภูมิแพ้นะคะ ต้องเสียใจไปกับผู้ที่เสียชีวิตแล้วนะคะ ท่านไม่ได้ไปต่อ <laughs> บุญเหลิมนะคะบุญเหลิมนะคะกับคุณสุขนะคะอยู่ที่นะคะโรง สนามยิงเป้านะคะ คนนี้นะคะนักแข่งเราเหมือนกัน ส่วนนะคะส่วนน้องเจนักแข่งอีกคนหนึ่งนะคะอยู่พีทนะคะอยู่พีทนะคะ ไซโยนาระเสียเพื่อนไปแล้ว1คนนะอยู่โรงเก็บเครื่องบินนะคะตอนนี้นะคะ อยู่ไงคะที่รัก เหลือตัวคนเดียวแล้วนะสู้ๆ เราไม่ได้เอาเปรียบคนอื่นนะแต่เราเชียร์เธอ สำหรับวันนี้นะคะน้องนิกนะคะคงไม่ได้มาเป็ดจัดไปแล้วใครจะมันอยากให้มันรอดไปมันแล้วมันก็ล้มแล้วมันก็เสียชีวิตไปนะ <laughs> เรียบร้อยไปนะคะน้องเพชรนะน้องเพชรซาเก็บไป1นะคะด้านหลังมาไว้ลูกด้านหลังมาไว้ เรียบร้อยไหมเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วจ้า <laughs> ทีมเพชรเก็บไป2นะคู่กับ M4 Box นะคะ เกมนะคะเดินไป7นาทีแล้วนะคะดูสิว่าใครจะโบย่าเหลือ13ชีวิตเองนะคะ หนาวมากนะคะที่ประเทศไทยทักทายไปกับที่สปป.ลาวด้วยนะคะเป็นยังไงบ้างนะคะที่สปป.ลาวนะคะฝนตกหรือเปล่าหนาวหรือเปล่าหรือว่าร้อนนะคะช่วยทักทายบอกเพื่อนๆด้วยนะคะที่ประเทศไทยฝนตกหนักมากเลยนะคะพายุเข้านะคะพายุโซนร้อนเข้านะคะ นักแข่งของเรานะคะแคน YAGUZA E-SPORT ยังอยู่ครบทุกคนเลยนะคะ น้องเพชรเป็นยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวไปดูทางบุญเหลิมบ้างนะคะบุญเหลิมนะคะยังอยู่ตรงเขตสนามยิงเป้าจะวิ่งเข้ามิวาสกินะคะ ไซโยนาระเป็นยังไงบ้างไซโยนาระนะคะยังอยู่ที่เดิมนะคะลงเก็บเครื่องบินนะคะ ไซโยนาระวันนี้นะคะเล่นลูกซองม่วงนะคะแล้วก็ XM8 นะคะ มาอยู่ในตรีมนะคะชุดกีฬานะคะเบอร์10นะคะ เอาสวัสดีไปกูไวจีแก้วด้วยนะคะ คุณแก้วเฟรมหนึ่งนะคะนี่ก็เป็นหนึ่งลูกแคนเราเหมือนกันฝีมือหาตัวจับยากเหมือนกันคนนี้แม่นนะคะ น่าจะเจอกับบุญเหลิมนะคะคนนี้นะคะน่าจะเจอแคนเดียวกันนะ แคนกับแคนนี้เจอกันแน่นอนนะคะเพราะเมื่อกี้บุญเหลิมจะวิ่งเข้ามิวาสกินะคะ อ๋อไม่ใช่นะไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่นะไม่ใช่บุญเหลิมอะแล้วคุณแก้วเจอกับใครนะ น้องปลื้มนะคะน้องปลื้ม CRT CR7 นะน้องปลื้มเสียชีวิตไปแล้วนะคะ CR7 ยังรอดชีวิตอยู่นะคะโซโซนะจ๊ะ คุณกรองนะคะคนกรองอยู่โรงงานนะคะอยู่โรงงาน สำหรับนะคะนักแข่ง YAGUZA E-SPORT นะคะอยู่ครบทุกคนเลยอ่ะ ไม่ได้เก่งนะแต่กูซุกเก่ง <laughs> เยอะเยอะเยอะ เขาบอกว่านะคะ red zone นะคะคนที่มีบุญนะคะลองวิ่งผ่านกลางใจ red zone นะ red zone มันจะไม่ผ่าไหนลองวิ่งสิลูก สวัสดีไปกับน้องเกด้วย1 2 3 4 5นะคะ สวัสดีไปกับ LB นะไม่กล้าอ่านชื่อเลยนะคะเลิฟหือ <laughs> เชอะเชอะเชอะ สำหรับน้องเพชรนะคะคู่หูเสียชีวิตไปแล้วนะเอายังไงลูกเอายังไง ไม่ไหวก็ถอยนะไม่ไหวก็ถอยเพราะเกมนะคะเกม Free Fire เป็นเกมที่เอาตัวรอดนะคะเป็นเกมต่อสู้ที่ต้องใช้ไหวพริบและเอาตัวรอดนะคะ เรียบร้อยแล้วบุญเหลิมเจอใครเก็บไปเนี่ยเรียบร้อยแล้วบุญเหลิมคือใครเก็บไปเนี่ยน่าจะเป็นน้องเพชรนะคะน้องเพชรน่าจะเก็บบุญเหลิมไปนะคะน้องเพชรน่าจะเก็บบุญเหลิมไปนะคะ เชอะเชอะ น้องเคปเป็ดไปสองอ้าวไม่ใช่เพชรเก็บแล้วใครเก็บบุญเหลิมนะเดี๋ยวขอดูนิดนึงนะ
ผู้สาวอันนี้สร้างนิสัยบ่ดีแท้นอ
เหลือเจ้าสุกนะเหลือคุณสุกนะหนูสุกสู้ๆนะลูก
โอ้ยเนาะบ่เกรงใจผู้บ่าวแน่ เลี้ยงตาหน่อยส่งยิ้มให้ข่อยเสยแหม่ ระวังไว้แน่ผู้เบาเจ้าหูสิดูบ่จือ
อันนี้ก็คือหนึ่งนักแข่งของเราวันนี้จะไปแข่ง12 แคนนะคะกระชับมิตรนะคะวันนี้เราลงแข่งด้วยนะคะ
แต่ว่าเพิ่นบ่แม่นของข่อยอีหลีแล้วเด้อ
แล้วขอประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะวันที่ 11 นะคะวันอาทิตย์ที่ 11 ที่จะถึงนี้นะคะแคน YAGUZA E-SPORT จัดกระชับมิตรเหมือนกัน 12 แคนนะคะใครที่อยากจะดูนะคะหรือว่าอยากจะชมนะติดตามชมผ่านช่อง YAGUZA E-SPORT CUP ได้เลยนะคะกดติดตามกดแชร์แล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะจ๊ะใครชอบพี่ไว้นะภาคแบบ ไม่ต้อง stream แบบเหมือนคนอื่นเรา stream บ้าๆบอๆไป
ได้เข้าโรงพยาบาลย้อนผู้สาวเสื้อขาวเขายิ้มให้
ไซโยนานะเหลือ1นะคะคุณสุขเหลือ1นะคะน้องเพชรเหลือ1นะคะ น้องเพชรเหลือคู่ยังเหลือคู่น้องเพชรเหลือคู่นะคะน้องเจนะคะยังเป็นคู่อยู่น้องเพชรเหลือ1นะคะ ตอนนี้นะคะแคนกับแคนเจอกันแล้วจ้า ใครจะได้โบนะคะใครจะได้โบ น้องเจนะคะอันนี้น้องเจอ้าวอันนี้น้องเจนะคะน้องเจก็ฝีมือโอเคเหมือนกันนะคะ คุณสุขนะคะคุณสุขนะคะ สุข เห็นใช่ไหม <laughs> เอาแล้วจ้ะไซโยนาระกับเจ้าสุขเจอกันแล้วนะคะ ยิงทักทายกันนะเฮ้ย
ข่อย บ่เกี่ยวเด้อ
บ่เคยเจอผู้สาวเจ้ามาก่อน
บรรยากาศดีเลยออกมา
ทักทายกันหน่อยนะคะยิงทักทายกันนะคะ
ได้อยากมีเรื่อง เด้อครับ แค่ออกมาถอนเกือบได้นอนร้านเรา ออกมาจิบเบาเกือบได้เข้าโรงพยาบาลย้อนผู้สาวเสื้อขาวเขายิ้มให้ผู้บ่าวจับได้คอยก็ไว้โตทัน
เอาระเบิดไปกินสิสุกเอาเซ่เอาเซ่เอาเซ่เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดนะคะสำหรับสองคนนี้เขาเป็นเพื่อนกันนะ
จังแม่นเพิ่นเป็นตาสังแท้นอน้องลาอยากให้เจ้าเศร้าสา แค่ออกมาถอนเกือบได้นอนร้านเรา
ออกมาจีบเบาเกือบได้เข้าโรงพยาบาล
ย้อนผู้สาวเสื้อขาวเขายิ้มให้ผู้บ่าวจับได้คอยก็ไว้โตทันตั้งใจว่าสิเมากระดกเหล้าเพลียวเพลียวเกือบถึกใจเดียวคอยละเสียวสันหลังจังแม่นเพิ่นเป็นตาสังแท้นอน้องลาอยากให้เจ้าเศร้าสา
นี่ครับน้ำแข็งเจอน้ำแข็งนะคะ เรียบร้อยนะสโยนาระเก็บไปนะสำหรับคุณสุขนะเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดกันจริงๆเลยนะ น่าจะไปนะคะก็เหลือสโยนาระเหลือน้องเจนะคะแล้วก็ น้องเพชรนะคะ4คนนะคะดูซิว่าทีม YAGUZA E-SPORT จะไป ใครจะได้เป็นโบย่า ที่ลงนี้คือนักแข่งทั้งหมดเลยนะคะ
เที่ยวไปเที่ยวกับพ่อหมู่
สำหรับน้องเพชรนะเก็บไป2นะคะ น้องเจเก็บไป1นะคะไซโยนาระเก็บไป2นะคะ
ราคาบ่แม่นขี้ลายเว้ามาละนายจังแม่นมันเหงา นับมือก็แห่งหูเฟซบุ๊กก็เอาบ่อยู่แห่งเล่นแห่งพ่อรูปคู่แห่งพ่อแห่งเหงากว่าเก่า ต่างบ่รู้ตนน้อคนทั้งฟ้าเห็นว่าบ่เว้าไอ้น้อสิคิดคือเฮาจมแรงจมเศร้ายังมิดสิลี
น่าจะเจอน้องเพชรนะคะ น้องเพชรนะคะอยู่บนป้อมเนี่ย <laughs> นั่นไงเขายิงทักทายแล้วไงไซโยนาระเธอเอายังไงนะข้างบนเจอเป็นน้องเจนะคะข้างล่างเป็นน้องเพชรนะคะเรียบร้อยไซโยนาระเรียบร้อยไปแล้วนะคะเจอน้องเจเก็บไปนะคะเหลือเจเจนะคะกับน้องเพชรนะคะ
เหงาคือกันสะกิดเพิ่นแหน่ได้บ่ให้เพิ่นมาโพดมาวอว่าโอว่าโอละนอ คันสั้นเฮาสิได้พอกันบ่
น่าจะไม่รอดนะสำหรับ น้องเจน่าจะไม่รอดหรือรอดก็ไม่รู้นะคะ น้องเพชรขอโทษน้องเพชรนะคะเพราะ2-1นะคะ2-1นะคะ
สั่งบ่สุกหลังใส่จะผาดแน่นะ ลำแม่นว่าคนที่เป็นเนื้อคู่อีหลีตอนนี้เพิ่นอยู่ไส
ระเบิดมารัวๆเลยระเบิดมารัวๆเรียบร้อยไหมเรียบร้อยไปแล้วนะคะโบย่าไปกับน้องเจนะคะ โอ้โหกินกันไม่ลงเลยนะคะต้องขอบคุณนะคะกดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YAGUZA E-SPORT ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
เจ้าพอใจ